สนับสนุนโดย
เครื่องดื่มเอสเพลย์
ช่วงจริงเหรอ เล่นด้วย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจริงหลาเล่นด้วยวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่อาคารวรรณสอนกัน
จริงเหรอเล่นด้ว ย
เราจะไปชวนเพื่อนๆเล่นกันให้สุดขั้วไปเล ย
Yeah enjoy ว่าแต่วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาเล่นอะไรกันน่ะ
พี่จูน
จ๋า
คนส่วนใหญ่ที่เขามาที่นี่เนี่ยเขาก็ต้องมาเรียนใช่ไหม
Yeah
เขาก็ต้องพกดินสอมาด้วยแน่ๆเลยค่ะ
แม่นแล้วนี่พี่ก็พกมา
เฮ้ย บอกเลยพี่จูน แค่มีดินสอนะก็เล่นได้
จริงเหรอ
ใช่ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราไปชวนเพื่อนๆมาเล่นกันก่อน
โอเค
ไปเล
ไปเลยค่ะไปจอย
ย
สวัสดีค่ะ ขอรบกวนเวลานิดนึงได้ไหมคะ
รีบไปอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาล่ะค่ะ โอเคมีกวนค่ะ
ว่างไหมคะ ขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่ง
รีบ อยากจะชวนน้องทั้งสองเนี่ยมาเล่นเกมกับเราเล่นไหมคะ ว่างไหมคะตอนนี้ได้
ได้ค่ะได้ โอเค
โอเค ก่อนที่จะไปเล่นพี่จูนเราขอเทสน้องนิดนึง
ค่ะ จ้า
ถ้าทำไม่ได้เนี่ยอดเลยนะ
อ่ะ โอเค มานี่อุปกรณ์ของเราค่ะ 1 2 3ฮึบฮึบ
โอเค อ่ะใช่ เฮ้ยพี่จูนคนนี้ดีกว่า
ดีกว่า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ว่างหรือเปล่าคะ
ว่างครับ
ถ้าเราชวนไปเล่นเกมด้วยไปไหมคะ
ไปครับ
โอ
โอเค
้ แต่ก่อนที่จะไปเราจะให้นาย test ดูก่อน one two three วับ
เริ่ม
วับโอ้โห
เห็นปะบอกแล้วว่าเด็กจุน skill ดี
skill ดีอย่างนี้ไปเล่นเกมดีกว่าค่ะพี่จู
แน่นอน ไปกันเลยค่ะ ไปเลยกันเลยเห็นแกท้าคนอื่นมาตลอดเลย
นไปเล ย อ่าฮะ
อ่ะทำบ้างสิ
ได้เลยค่ะจิบจิบ 1 2 3
1 2 3 3โอ้โหทำดีเจ๊บอกแล้วว่ามีรางวัล เอานี่ไปเลยจ้านี่
ไหนคะเจ๊ โอ้
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอรบกวนเวลานิดหนึ่งตอนนี้ว่างหรือเปล่าคะ
ว่างครับ
อยากจะชวนเปรมไปเล่นเกมกับเราอะค่ะ ไปไหมคะ
ไปครับ
ขอลองเทสนิดนึงนะคะ
ครับ
1 2 3เออ
1 2 3 โอ้โห
น้องเปรมพร้อมนะคะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย
ไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เพื่อนๆที่จะมาเล่นกับเราแล้ว ที่เราเอาดินสอมานี้นะคะคือเราจะมาเล่นให้สุดขั้ว
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะพี่จูน เราจะให้เพื่อนๆนะคะอ่ะแดงดินสอลงโต๊ะค่ะ อย่างนี้
ให้มันสะท้อนกับตรงนี้แล้วให้มันกระโดดลงนี่
ใช่แล้วให้ลงแก้วอ่ะแต่ว่าเราจะให้ดินสอคนละ
จุ๋ม
20 แท่งเท่านั้น
ค่ะ
ทีมไหนได้มากกว่าก็ถือว่าชนะไปเลย
Yeah ทั้งสองหนุ่มพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเล่นกันสุดขั้วกันเลยเริ่มเล
โอเค เอาเลย
ยอุ้ยหนึ่งแล้วค่ะ
เปมสู้เขาเปมอย่าแพ้เขานะเปม
หนึ่งแล้วนะคะ หนึ่งได้หนึ่งแท่งแล้วนะค
เต็มใจเย็นๆเต็มเต็มอย่าเต็มค่ะเต็มใจเย็นๆนะคะเต็มแม่
หนึ่งแท่งอยู่ค่ะ อุ้ย ทีมนี้ยังไม่ได้เลยนะคะหนึ่งท่าหนึ่งท่าสองหนึ่งท่าสองหนึ่งสอง
เต็มใจเย็นๆ และคนที่เล่นให้สุดขั้วจนชนะนะคะได้แก่ น้องนายค่ะ
เย
รับของรางวัลจากเราไปเล
้ มาเลยค่ะมาเลยแต่ว่าคนที่เล่นให้สุดขั้วเรายังแพ้เนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะเพราะว่าทางเราเนี่ย
ย ใช่แล้ว
ยังมีของที่ระลึกมอบให้เป็นระเบิดสีสันสนุกกันยกแก๊งกันไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะและคราวหน้านะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเล่นที่ไหนเล่นอะไรอย่าลืมติดตามกันในช่วง
จริงเหรอเล่นด้วย
เล่นด้วย
ช่วงแน่จริงเหรอ
มาดูกันต่อกับ Mission Through the Krubcake ครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน stage ที่ 2 จะเป็นการวิ่งวิบากบนเส้นทางหรรษา ผู้แข่งขันครับไม่ต้องปั่นจักรยานครับใช้วิ่งเอาครับ โดยรอบในของสนามนั้นจะเป็นเส้นทางเสือภูเขาครับ จะมีทั้งหมด 6 ด่าน ผู้แข่งขันต้องหยุดแล้วสุ่มเลือกอุปกรณ์ครับนี่ครับจากสตาร์ทไปวิ่งวิ่งไปเจอด่านที่ 1 วิ่งวิ่งไปจะเจอด่านที่ 2 ด่านที่ 3 ไปทั้งหมด 6 ด่านนะครับ จนเข้าเส้นชัย โดยแต่ละด่านจะมีการ์ดทั้งหมด 8 ใบครับ ซึ่งใน 8 ใบนี้จะประกอบไปด้วย จักรยานเด็กครับ ตะเกียบคีบมะนาว เมจิกสปริง ชุดมาสคอต รองเท้าส้นตึก กระโปรงสอบ ไม้พลอง และก็ลูกฟุตบอลครับ ถ้าเปิดได้อะไรก็ต้องพกสิ่งของนั้นไปด้วยตลอดจนถึงด่านต่อไปครับ ใครที่สามารถเข้าเส้นชัยได้ก่อนชนะครับ โดยลำดับการเริ่มจะเรียงลำดับตามที่เข้าเส้นชัยเมื่อ stage ที่แล้ว จากการแข่งขัน stage หนึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครับ เราเรียงลำดับเอาไว้แล้ว เพราะฉะนั้นนี่ครับเป็นการปล่อยตัวใน stage นี้ คนแรกเป็นเอมิครับ และแน่นอนคนสุดท้ายคือมิล่า มาเริ่ม stage 2กันเลย
พร้อมค่ะ
เอมิมีสิทธิ์ออกตัวก่อนครับ
ไม่มีใครตามมาเลยอ่ะสบายจังเลยอ่ะ
ตามมาด้วยพาสเตอร์
ก็ชิลอ่ะพี่จริงๆแล้วแบบ มายัง ไม่สู้ตามอ่ะ
โซมาเป็นคนที่3
ไปไหนดี
นี่ครับมาถึงจุดแรกก็เปิดการ์ดครับ ได้ชุดมาสคอตครับ ตาลถูกปล่อยตัวมาเป็นคนที่4ตามมาด้วยจูน แล้วก็เอนจอย นั่นวิ่งธรรมดาไม่ได้
ก็คนสุดท้ายแต่อาจจะได้ของง่ายๆก็ได้เนอะ
และคนสุดท้ายท้ายสุดมิล่าครับ ได้ไหมพร้อมไหมครับ
ได้จักรยาน
ได้จักรยานเด็ก
Magic Spring
เมจิกสปริง ส่วนสูงก็มี
ได้ ตะเกียบตะเกียบตะเกียบที่มะนาว
ได้กระโปรงศอก
ได้กระโปรงสอบครับเป็นกระโปรงที่ใช้สำหรับการสอบนะครับห้ามนุ่งกางเกงไปว้ายไม่เกี่ยวเอาแล้วครับ นี่ครับเอมิครับมาถึงก่อนแต่แต่งตัวเยอะครับชุดมาสคอตแต่งยากพาสเตอร์โชคดีได้อุปกรณ์น้อยครับชิงออกตัวก่อนไปแล้วครับแต่ต้องเลี้ยงไม้พอครับ อย่าทำร่วงนะครับไม่งั้นจะหยุดพัก10 วินาที อ้าวเอมิถึงจะแต่งตัวเยอะแต่ก็ออกมาเป็นที่2แล้วครับ โอ้โหนี่แต่งแล้วใช่ไหมอ๋อแต่งแล้วนะครับแม่ นึกว่าหุ่นจริงๆไอ้ไม่ใช่โซ่ไล่ตามมาเป็นคนที่3ครับ จูนครับ ยังวุ่นอยู่กับการเปลี่ยนรองเท้าครับนี่ครับมาเป็นส้นสูงครับตายละ
ชา
เอนจอยนั่น
ชา
แม่ ห้ามกินนะครับให้เดินเลี้ยงตัวตาลครับห้ามทำเมจิกสปริงหล่นนะไม่งั้นต้องหยุดพัก10 วินาที
ไม่ค่ะเราเดินชิวๆก็ได้
โอ้โหมิล่ายังออกตัวก่อนจูนอีก
อ่านเหมือนกันนะเนี่ย
ได้กระโปรงสอบครับ
ไปเลย
จูนใส่รองเท้าส้นตึกก็ออกตัวแล้วครับแล้วก็แซงมิล่าไปแล้ว แซงตาลไปอีก อันนี้ก็เลี้ยงไม้พอไปครับ
สูงมากอ่ะ
อย่าร่วงนะอย่าร่วง
เฮ้ยเร็ว
ดูชุดน่ารักดีเหมือนกัน
โหสุดท้ายเราก็มาคนแรกอ่ะเช็คด้วยจริงๆโหมันมาแล้วมันมาตาม
โอ้โหเลี้ยงได้คล่องมากครับพาสเตอร์ครับ แล้วก็จะเข้าสู่ด่านที่2แล้วอะ เข้ามาแล้วครับเลือกการได้ ชุดมาสคอตครับ นี่ครับชุดมาสคอต
ทั้งเหนื่อยอ่ะ
อยู่ที่เอมิครับ มาเร็ว และนี่คือด่านที่2 พาสเตอร์ต้องมาใส่ชุดมาสคอตแล้วครับ
โหแพ้แน่ๆเลย จักรยาน
เอาโซ่
ได้แต่จักรยาน
จับได้จักรยานอีกแล้ว โซ่เลยได้ออกตัวก่อนครับ
จักรยานเด็กสอง
เอาจักรยานก็ใช้เป็นพาหนะไม่ใช่เป็นอุปสรรคมาโทษมาเข็นไปได้
นำแล้วตอนนี้
ด่านที่3ยังอยู่อีกไกลครับ
ตะเกียบเคี่ยวมะนาว
อ้าวจากชุดมาสคอตนะครับได้ตะเกียบคีบมะนาวแทน อ๋อดูไม่ค่อยคล่องครับไม่ค่อยคล่องห้ามร่วงนะจ๊ะ ไม่งั้นหยุดพัก10 วิ
ไม่ได้ไปออกไป
เอา ยังไม่ทันไรมะนาวหล่นซะละปัดโทหยุดพัก10 วิอะพักไปเลยจ้ะ โอ้ และนี่ครับขบวนนี้จะเข้าสู่ด่านที่2แล้วครับ Enjoy จูนตาแล้วก็มิลล่า Enjoy ช้าครับกลัวมะนาวจะร่วงครับ
ใช้สมาธิอย่างแรงนี่
ส่วนทางด้านนี้ครับจูนครับโอ้โหนึกว่ามาเดินแบบ มีเซแม่เอาดีเดินแบบโชว์ซะเลย โอ้โหตาลเอ้ยคนอื่นเข้าไปไกลแล้ว
มาแล้วหนูมาแล้ว
เอนจอยมาถึงครับ
ลูกฟุตบอล
ได้ลูกฟุตบอลครับ โอ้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 ยากครับต้องเลี้ยงฟุตบอลไปเรื่อยๆครับห้ามออกนอกเส้นทางไม่งั้นต้องหยุดพัก10 วินาทีดูครับดูครับโอ้ยพื้นมันก็ไหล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 
กระโปรงสอดค่ะกระโปรงสอบ
ได้กระโปรงไปสอบนะครับ
เฮ้ยหนูลืมใส่รองเท้ามา
นี่ครับกระโปรงไปสอบนะครับอย่า อ้าว เดินเท้าเปล่าอีก แม่ตอนเปลี่ยนเป็นส้นสูงลืมเอารองเท้าตัวเองมาครับก็ต้องไปอย่างนี้แหละ คู่นี้ครับเพิ่งมาถึงด่าน2ครับ ได้อะไรครับ
เมจิกสปริง
ได้เมจิกสปริงใบเดิม อ่ะมิลล่าได้ส้นตึก
เนื่องจากเราฝึกมาดีแล้วเราก็จะเดินคล่อง
โอ้ เสียเวลาไปมากทีเดียวอ่ะตาลครับ คอเกร็งไปหมดแล้ว
เก่งมากเป็นนางแบบได้แล้วเนี่ยไม่ล่วงเลย
แต่จะบอกว่ามิล่าเป็นคนเดินส้นตึกได้แย่มาก
จริงละ
เดินพื้นธรรมดายังจะล้มเลยนะนี่ลงค่ะ
อ่ะมาดูกันโอ้โหดูครับ <laughs> ต้องย่องไปครับตายตายมิล่าดูครับย่องไปทีละนิดทีละนิด โอ้ และตอนนี้ทั้งหมดผ่านด่าน2จะเข้าสู่ด่าน3ครับนำโดยโซ
ที่หนึ่ง
่
ไม่เคยเป็นที่หนึ่ง บอกเลย
อ่ะมาจับการ์ดได้อะไร
โซ่ได้โซ่ได้
ได้รองเท้าส้นตึกแล้วครับงานนี้
ไปไหนดีหน้าไปไหนดีหน้าไปนี่ดี
<laughs> มาดูทางด้านนี้บ้าง
กระโปรงกระสอบ
ได้กระโปรงสอบ เอมิมาเป็นคนที่3ครับได้อะไรครับ โอ้โหได้จักรยานเด็กครับเอาล่ะครับมาดู3คนนี้จะเป็นอย่างไร โซ่ครับได้รองเท้าส้นตึก
ครับ เดินอย่าง
ดูเดินนะครับกระหยองกระหยงครับดูเอา ตกตึกอีกต่างหาก <laughs> นี่ครับดูกระโปรงสอบอ้าว ทำไมกระโปรงสอบแหวกข้างล่ะครับกรรมการให้ไหมครับ
เฮ้ย ไป
โอ้โหกรรมการให้ด้วยครับ
อย่าคิดว่าใส่ส้นสูงแล้ววิ่งไม่ได้นะเว้ย โอ้ย
โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
สงสารจักรยานจริงๆ <laughs> อยากแบนหรือเปล่าเนี่ยเอาละครับทั้ง3คนออกจากด่านที่3กันมาแล้วครับจะเข้าสู่ด่านที่4เอาละครับกลุ่มนี้เพิ่งมาถึงด่าน3ครับ Enjoy จูนแล้วก็ตาลได้เมจิกสปริงชุดมัสคอตแล้วก็ไม้พลอง
เตรงเตรงเตรง
นี่ครับ Enjoy ครับได้เมจิกสปริงครับมาสบายๆครับ ส่วนจูนครับได้ชุดมัสคอต
เราจะใกล้นำเอนจอยไปแล้วค่ะ
โอ้โห แล้วส่วนตาลนี่สิ ต้องมาขอไปเพราะโอ้ ฟาดหน้าเต็มหน้าผาก แถมยังโดนพักอีก10วินาทีโอ้ยน่าสงสาร
ทำไมมีล่าที่สุดท้ายตลอดเลยทุกเกมเลย
โอ้โหนั่นสิฟ้ากลั่นแกล้งหรือเปล่า
และเราก็ได้ลูกบอลค่ะคนสุดท้าย
เอาล่ะ โอเคได้ลูกบอลครับได้ลูกอะไรเนี่ย เริ่มปุ๊บ
ทำไงดี
บอลหายอีก ไม่ใช่ฟ้ากลั่นแกล้งแล้วเป็นที่เธอเนี่ยแหละโธ่